ท่านผู้ฟังครับสำนักงานกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงพลังงานนะครับที่กำกับดูแลกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในการพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้ารวมทั้งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรบ้างและในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 ได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านใดไปแล้ว เช้าวันนี้เราจะไปสอบถามจากท่านเลขาธิการสำนักงานกำกับกิจการพลังงานท่านคมกฤช ตันตระวานิชซึ่งขณะนี้ท่านพร้อมอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านครับก่อนอื่นอยากจะให้ท่านพูดถึงบทบาทภารกิจของกกพ.ที่ผ่านมาและในช่วงที่มีสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับว่าได้มีการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นกองทุนที่ตามปกติแล้วเนี่ยก็ร่วมช่วยในการพัฒนาพื้นที่รอบโรงไฟฟ้านะครับอันนี้คือเหตุการณ์ปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ในช่วงวิกฤตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตภัยแล้งหรือวิกฤตโควิดเนี่ยกกพ.ก็เล็งเห็นและก็ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าวนะที่จะช่วยรัฐบาลในการสนับสนุนและก็เยียวยาในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับ
ครับ
ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของ 97 วงเล็บ 3 หรือกองทุนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ย เราก็ได้ใช้นำไปแก้ไขปัญหาภัยแล้งและโควิดนะครับโดยเราได้อนุมัตินะฮะวงเงินเนี่ยประมาณ 1.5 พันล้านบาทนะครับก็เป็นการดำเนินการแบบเร่งด่วนนะฮะโดยนำเงิน ที่เหลือจากงวดก่อนๆเนี่ยมาแล้วก็ดำเนินการให้กองทุนเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยสามารถพิจารณาโครงการได้เองนะอย่างรวดเร็วไม่ต้องส่งให้ขึ้นมาให้กกพ.พิจารณานะครับแล้วก็พยายามสนับสนุนให้นำเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการช่วยเกษตรกร ในเรื่องของภัยแล้งนะครับและในช่วงโควิดเนี่ยก็ให้นำไปช่วยในเรื่องของ สาธารณสุขต่างๆนะที่จะช่วยป้องกันโควิดนะครับยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของเกษตรเนี่ยก็มีเรื่องของ การ ของรับน้ำชลประทานนะครับของ ตำบลโคกสะอาดนะฮะของเพรียวนะครับ
ครับ
อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ใช้งบประมาณไปประมาณ 400,000 บาทนะครับแล้วก็มีการขุดเจาะน้ำบาดาลนะพร้อมกับถังสูงแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับของหมู่ 3 ตำบลขนอมเนี่ยก็ใช้งบไปประมาณ 500,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องสาธารณสุขนะครับก็เรื่องของโควิดเนี่ยก็ได้มีเรื่องของ กองทุนนะครับ จากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเนี่ยใช้เงินไปประมาณ 1.9 ล้านบาทนะครับในการจัดสรรจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันนะเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนา 2009 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะของสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีเนี่ยอีก 17 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะให้เห็นว่ากกพ.เนี่ยได้ใช้ เงินเนี่ย ที่ เหลือจากกองทุนประมาณ ประมาณ 1,500 โครงการนะครับให้สำเร็จรวดเร็วขึ้นครับ
ครับแล้วโครงการต่างๆที่ได้ดำเนินการจะมีการประเมินผลยังไงบ้างครับ
ในส่วนนี้นะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่า โครงการเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างที่ดำเนินการเบิกจ่ายยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็เราก็จะประเมินผลโครงการเนี่ยก็ประมาณเดือน กันยาตุลาเนี่ยนะครับก็ถ้าประเมินโครงการแล้วเสร็จยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ว่าโดยในเบื้องต้นเนี่ยก็มองว่าโครงการส่วนใหญ่เนี่ยก็นำไปใช้ได้ตรงประเด็นตามที่ผมเรียนไว้นี่คือตัวอย่างที่มีการนำไปใช้นะครับแต่ว่าผลสัมฤทธิ์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูหลังจากเสร็จสิ้นก่อนแล้วก็มาประเมินกันอีกทีนะครับ
ครับท่านเลขาครับอย่างที่เราทราบกันว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยระบบเศรษฐกิจได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากกิจการต่างๆต้องปิดตัวลงและแน่นอนว่าประชาชนจำนวนมากก็ต้องตกงานในเรื่องนี้ทางกกพ.มีโครงการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนนี้เองนะครับทางกกพ.ก็ได้ห่วงใยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะที่มีผลกระทบจากโควิดแล้วก็ทำให้ชุมชนหรือคนเนี่ย ที่อยู่ในต่างพื้นที่เนี่ยกลับเข้าไปพื้นที่แล้วก็เน้นไปที่กองทุนนะครับให้มีการจ้างงานนะฮะเน้นไอโครงการที่เกี่ยวกับจ้างงานแรงงานนะครับ ที่จะมีแรงงานเหล่านี้กลับภูมิลำเนาให้มีมากขึ้นนะครับแล้วก็เร่งรัดกระบวนการอนุมัติอนุญาตต่างๆเนี่ยให้เร็วขึ้นเพื่อไปช่วยเศรษฐกิจฐานราก
ครับ
แบบที่เรียนนะครับว่าในโครงการในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้เขาดำเนินการได้เองแล้วก็อนุมัติเองแล้วก็กพ.ทราบผลในการอนุมัติแล้วก็มีการ เรียกว่ารัดขั้นตอนต่างๆนะตามที่กกพ.ได้แนะนำลงไปนะครับ ส่วนเรื่องของการทบทวนหลักเกณฑ์นะแนวปฏิบัติเนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการอยู่นะครับก็มีการทบทวนว่าแนวที่เราใช้ไปเนี่ยปุ๊บก็เห็นว่ามีผลดีนะอนาคตนะก็จะมีการทบทวนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ให้มีทิศทางเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะไม่ว่าจะเรื่องของการสนับสนุนการเยียวยาหรือการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและที่มีนโยบายจากทางภาครัฐนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็อยากให้เกิดการบูรณาการกันในชุมชนนะครับในการใช้เงินของแต่ละส่วนแต่ละส่วนของภาคราชการนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อจะเสริมสร้างนะให้ เป็นการช่วย สนับสนุนนโยบายรัฐบาลในเรื่องของพลังงานร่วมใจ ร่วมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งเป็นนโยบายที่ จะให้เกิดงานนะฮะในพื้นที่แล้วก็เกิดการจ้างแรงงานในพื้นที่เป็นสำคัญครับ
ครับแล้วโครงการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยเนี่ยในขณะที่ขั้นตอนการขออนุมัติหรือว่าการเบิกจ่ายเงินยังต้องทำตามระเบียบของทางราชการซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรในส่วนนี้ทางกกพ.ได้มีการดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
แบบที่เรียนนะครับก็คือในช่วงวิกฤตจริงๆเนี่ยช่วงนั้นมันมากระทันหันนะไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะภัยแล้ง ตรงนี้เราก็ ออกกฎเกณฑ์นะฮะรัดขั้นตอนให้นะครับว่าในกระบวนการเนี่ยไม่ต้องนำเสนอขึ้นมานะครับก็มีการรัดขั้นตอนว่าให้พื้นที่เนี่ยพิจารณา อนุมัติอนุญาตได้เลยภายในกรอบที่เรากำหนดนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นในอนาคตเนี่ยเราก็เห็นว่าตรงนี้มีประโยชน์ทำให้เงินลงไปเร็วนะเราก็พยายามเอาตัวนี้มาแก้ไขกฎเกณฑ์นะเป็นการถาวรนะครับก็แบบที่กฎเกณฑ์ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือพยายามจะลดขั้นตอนให้เขาเรียกว่ากระจายอำนาจลงสู่พื้นที่ให้คบลฟ.เนี่ยอนุมัติเองอันนี้เราก็นำบทที่ได้มาจากการ ดำเนินการในอดีตนะมาพัฒนาทำให้อนาคตเนี่ยรวดเร็วได้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกสำคัญนะก็คือว่าพยายามเน้นไปที่กองทุนนะครับให้มีการพัฒนาเนี่ย ไปในทิศทางเดียวกับทางนโยบายของทางไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดทางรัฐบาลแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะก็พยายามเน้นย้ำลงไปว่าให้เลือกโครงการเนี่ยที่มันเป็นเกี่ยวเนื่องกับการสร้างงานนะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยที่ ประสบภาวะจากเศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยวิกฤตโควิดเนี่ยที่กลับบ้านไปได้มีการทำงานการจ้างงานแล้วก็เสริมกับนโยบายกองทุนที่ว่า ทางจังหวัดเองก็คงต้องดูว่าให้มันมีการพัฒนาแบบต่อเนื่องแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันกับการพัฒนาของทางจังหวัดนะครับ
ครับท่านครับจากนี้ไปบทบาทการทำงานของกกพ.จะเน้นไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็เรียนนะฮะว่าวิกฤตโควิดเนี่ยเราเข้าใจดีนะว่าทุกประเทศนะฮะก็เจอประสบปัญหาเราเองก็เจอปัญหาอันนี้เหมือนกันนะฮะก็อันนี้วิธีการ แก้ไขปัญหาของเราเนี่ยเราก็คงพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาเม็ดเงินที่เรามีอยู่เนี่ยพยายามใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนนะฮะก็จริงๆมันต้องเรียนว่าในส่วนชุมชนเองก็เหมือนกันนะฮะก็อาจจะต้องมาดูแล้วก็พิจารณาว่าต้องการเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปใช้ทำอะไรแล้วเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนมากที่สุด
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจ้างงานอันนี้ก็คืออยากเน้นเป็นสำคัญเลยว่าบทบาทของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าให้คำแนะนำนะฮะแต่ว่ากองทุนเนี่ยเป็นคนที่ เลือกโครงการเข้ามาเองก็อยากจะให้เลือกโครงการเนี่ยที่ดีที่สุดนะและเกิดประโยชน์ที่สุดนะแล้วก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยให้ผลเนี่ยกลับคืนสู่ชุมชนมากที่สุดครับ
ครับเอาละครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านคมกฤช ตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงานกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ